สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดกะเพราเนื้อแมงกะพรุนครับ ใส่ถั่วฝักยาวครับนี่ ผัดพริกแกงให้หอมแล้วก็ใส่แมงกะพรุนเข้าไปครับ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวครับนี่สีสันน่าทานครับ แมงกะพรุนจืดครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ ใช้พริกแห้งครับ เป็นสูตรนี้ใช้พริกแห้งครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ หอมน่าทานครับ เป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนจืดครับ นี่ครับ คล้ายๆปลาหมึกครับ นี่ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ สีสันน่าทานครับ หอมกลิ่นกะเพราครับ กินแล้วกรึบๆครับ คล้ายๆปลาหมึกครับ เนื้อแมงกะพรุนครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ นำเสนอเมนูเย็นนี้ครับ ผัดกะเพราแมงกะพรุนใส่ถั่วฝักยาว ใส่ใบกะเพราครับนี่สีสันน่าทานครับ นี่ครับนำเสนอเย็นนี้ครับ